อ่าสมุนไพรอืมจานมันยังมีรากไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ
โอ้กระดูกกระดูกเหรออะไรอ่ะ
ผู้ชาย
อืม
อ๋อกระชาย
อืมต้องต้องสับละเอียดกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวเราจะเอามันไปกองเอาแต่น้ำมัน
อ๋อไปบีบไปบีบเอาแต่น้ำ
เอาอาจารย์มานี่นะ
เอ้า
จ๋า
ถึงน้ำจะต้อง
โทรศัพท์ใครดังอ๋อเนี่ยสมุนไพรต่างๆนะมาปั่น
อีกสักสองเที่ยว
อืมน้ำที่ต้มสมุนไพรมาที่นี่กับปลา
เราไม่ได้กินในพวกนี้ไงเราเอาแต่ที่เราปั่น
อืม
เดี๋ยวเราไปกองคั้นเอาแต่น้ำมัน
ตอนเอาแต่น้ำอ๋อ
ได้
อาจารย์แล้วหยดน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็นี่ไงใส่ไว้ในนี้ไงพี่ เพราะมันเป็นน้ำต้มสมุนไพรกับเนื้อปลาไงพี่ เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำมัน
น้ำกับเนื้อปลาปะมันจะไม่มีพวกพริกพวกหอมพวก
อืม
หมดเลยไหมอาจารย์
กระเทียมหมดเลยก็ได้ค่ะ
อีกอีกรอบนึงหรือเปล่า
ก็ในเมื่อเราก็ปั่นนะอาจารย์
หมดเลยก็ได้มันนิดเดียวเนี่ย
มันหยาบ
มันหยาบ
มันต้องใส่พวกนี้ไม่งั้นมันไม่หอมเลยนะ มันจืดชืดเลย
ก็เดี๋ยวเทกลับแล้วกองนี้เลย
อืม
อืม
ที่คนนี้เขาเป็นอะไรอะเขาชอบอึอักอึอัก
ก็เนี่ยเรียนกับผมอยู่เนี่ย
ห้องเราเหรอ
เออเห็นห้องอาจารย์ยังได้ยินเลยเหรอผมเพิ่งได้ยินเมื่อตอนหลังนี่เอง
อะไรเหรอ
หนูได้เคยได้ยินมานาน
อาจารย์ได้ลูกสาวเขาสวยนะเนี่ยอาจารย์
อะไรเสียงดัง
แหมตรงลูกสาวสวย
ไม่เกี่ยวกับลูกสาวเราเกี่ยวกับตัวเขา
เป็น
ดูไหม
เรียกว่าอาจารย์อะไร
ลูกสาวเคยเรียนอายุเพิ่งปีหนึ่งเอง
เหรอ
น่าจะใช่ฮะจำไม่ผิด อาจารย์อะไรอาจารย์วิทย์ก็บอกอยู่
โอ้ย น้ำกระเด็น
โอ้ยเยอะเกิน
โอ้ย
เทออกนะ
เอาน้ำมันเยอะไป ใส่เข้าไปเลย
อันนี้ปั่นด้วยปะ
ฮะ
หมกกับปลาเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ซ้าย
เดี๋ยวเอาเสร็จก่อนแล้วปัดสุดท้ายเลย
ปลาไม่ปั่นรวมกัน
ปลาเดี๋ยวค่อยแยก
ถ้าจะรวมก็คือต้องกรองก่อน ถ้าไม่งั้นรวมไปมันก็ไปรวมกับกาก
ใช่ อืม
รวมกับน้ำที่เรากรองแล้ว
อืม
อย่างนี้อย่างนี้ก็ช่วยอย่างน้อยช่วยเรื่องก้างนะ
มีตัดสองสนาม.